จิตอาสาพร้อมๆกันหนึ่งสองสามกันนะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจนี่นะครับวางไว้นะครับเพื่อที่จะให้ตากล้องได้ถ่ายรูปนะครับ มือลงอ่ามือลงนะครับ หลังจาก
อย่าเห็นพุงฉันนะ
ขนาดอะไรก็อะไรก็ไอ้นั่นไอ้
Memang dah lah.